ไอ้สไปไปนอนไหมลูกเห็นหาวไม่หยุดเลย <laughs> ไม่หลับไม่นอนเหมือนกรรมการเลยเนี่ยไม่หลับไม่นอนวันๆทำแต่ไลฟ์ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่พี่เบียร์จะประกาศผลนะคะว่าใครที่ผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวขอให้คณะกรรมการได้พูดคุยกับอะไรกับน้องๆผู้เข้าประกวดสักเล็กน้อยขอเชิญที่พี่เอ็มก่อนเลยค่ะ
ก่อนอื่นสวัสดีน้องๆนะครับ ต้องขอบคุณน้องๆที่ได้มาร่วมการประกวดร้องเพลงนะครับของเจ๊พาชิมนะครับ คือก็จะมีน้องๆหลาย ๆ คนที่เคยมาประกวดกับเราเนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ แต่บางคนก็รู้สึกว่าพอได้มาเวทีเจ๊พาชิมไปแล้วแล้วกลับไปแล้วกลับมาประกวดใหม่ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องพัฒนาขึ้นกว่าเดิมนะครับร้องดีกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มาใหม่ๆนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ สามารถตามไปกับเราได้อีกทุกที่เลยนะป่าเนาะ นะฮะก็จะบอกว่าคะแนนมันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ทุกคนมันไม่ได้ต่างกันมากก็อาจจะเป็นคะแนน2คะแนนแค่นั้นเองนะครับนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเพราะจริงๆคะแนนทุกคนนะได้เต็ม10หมด แต่เราจะมาหักคนที่รู้สึกว่า ผิด เยอะที่สุดไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง บางทีวันนี้เราจะร้องดีพรุ่งนี้เราอาจจะร้องไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ยังไงก็สู้ๆนะพี่เอ็มเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอเชิญพี่อาร์ตค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ บางคนก็เห็นหน้าเห็นตากันมาบ้างแล้วกับการประกวด ในครั้งก่อนๆต้องบอกว่าน้องๆที่เคยไปประกวดมาแล้วเขาจะรู้ว่าการตัดสินของคณะกรรมการนะฮะเราค่อนข้างเป็นธรรมมากๆแล้วก็ทุกคะแนนเนี่ย ทุกคนได้10หมดนะลูกอย่างเขาขอย้ำเลยว่าแค่ขึ้นมาร้องเนี่ยทุกคนได้10แล้วแต่กรรมการน่ะจะต้องฟังแล้วก็ต้องค่อยๆหักออกไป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 มิฉะนั้นบางคนจะบอกว่าเอ๊ะฉันก็ร้องดีแต่ทำไมไม่เข้ารอบ กรรมการทุกคนสามารถจะอธิบายและบอกได้เลยนะครับว่าทำไมถึงไม่เข้ารอบเพราะอะไรมิฉะนั้นถ้าน้องๆคนไหนที่ได้เข้ารอบแล้วโอเคไปพัฒนาตัวเองให้ดีก่อนนะลูกให้ดีกว่าวันนี้เพราะว่าวันนี้พูดได้เลยว่ามีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะหลายคน เยอะมากด้วยนะฮะแต่ว่าเราก็จะพยายามคัดเอาที่คนที่ผิดพลาดน้อยที่สุด เอาเข้ามาในการแข่งวันพรุ่งนี้มิฉะนั้นวันนี้เรารู้ตัวแล้วว่าวันนี้เราผิดพลาดตรงไหนพรุ่งนี้ไปแก้ตัวนะลูกเพราะพรุ่งนี้เนี่ยคือวันตัดสินแล้ววันนี้แค่คัดเลือกเฉยๆเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณพี่อาร์ตขอเชิญป๋าจ๊อดค่ะ
ก็ขอสวัสดีและต้องขอขอบคุณน้องๆที่มาประกวดกับเรานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณขอเสียงตบมือพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ ที่ support เด็กรุ่นใหม่ อันนี้จากใจจริงเลยนะครับ ถ้าไม่มีคนสนับสนุนหรือ support น้องจะไม่ได้มายืนกันตรงนี้เนาะเด็กรุ่นใหม่นะครับ อันนึงเลยที่ขอชมก่อนทุกคนกล้านะครับกล้าส่วนใครจะร้องดีไม่ดีวันเนี้ยมันจะมีตำแหน่งแห่งหนที่จะต้องเข้าไปในวันพรุ่งนี้ใครไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรลูกถือว่าหาประสบการณ์นะครับอย่าไปท้อแท้กับมันนะครับเวทีนี้มันต้องเดินกันอีกไกลก็เดินกันอีกยาวลูกอันนี้มันแค่ปฐมฤกษ์เฉยๆของอะไรของชีวิตของทางเดินเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องสู้ต่อไปผลออกมาใครได้เข้ารอบหรือไม่เข้ารอบเสียใจได้ลูกแต่แป๊บเดียวอย่าไปเสียใจกับมันเยอะมันคือประสบการณ์นะลูกเนาะหนูยังไม่ได้โตมากมายหาประสบการณ์เยอะๆลูกถ้าหนูขึ้นเวทีบ่อยๆแล้วมันจะกล้าพอกล้าเดี๋ยวมันจะเก่งพอเก่งแล้วมันจะมีเสน่ห์เองลูกเนาะขอให้ทุกคนโชคดีเลยนะลูกนะใครเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบพรุ่งนี้ มาวัดกันนะครับ ใครได้เข้ารอบนี้ต้องพัฒนาเยอะๆใครไม่เข้ารอบไม่เป็นไรเจ๊พาชิมไปที่ไหนไปที่นั่นนะครับเราเปิดเวทีตรงนี้ให้เพื่อทุกคนอยู่แล้วนะครับโอเคโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณป๋าจอร์ดนะคะ และนี่คือเรียกว่าเป็นคำแนะนำเนาะแล้วก็เป็นคำที่เป็นกำลังใจจากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน และเดี๋ยวพี่เบียร์จะขออนุญาตประกาศสำหรับน้องๆที่ผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าหากพี่เบียร์ ขานเป็นรายนามใครเป็นชื่อน้องๆคนไหนนะคะ ให้ก้าวขึ้นมายืนด้านหน้าเวทีตรงกลางเลยนะคะ และจากทั้งหมด 18 คนค่ะ ผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศทั้งสิ้น 10 คนด้วยกัน ก็ถือว่าเกินครึ่งขึ้นมานิดนึงนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 9 เกินครึ่งนิดนึงจริงๆ เอามา แล้วพี่เบียร์จะขานเป็นหมายเลขด้วยนะ มาผู้ที่ผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศคนแรกได้แก่
คิวก็ตามนี้ด้านขวานะเราก็จะเทปพาชิมจดคิวไปก่อนก็ได้
หมายเลข 1น้องลิลลี่ค่ะ โอ้อยู่ตรงกลางอยู่แล้วแค่ก้าวขึ้นมาข้างหน้าเองลูกนี่วันนี้เราจับได้หมายเลข1ประกวดคนแรกก็ผ่านคนแรกไปเลยนะคะลูก และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคนที่2ได้แก่หมายเลข6ค่ะ น้องปื้มค่ะ คนที่3นะคะ ได้แก่ หมายเลข 7น้องสไปร์ค่ะ มาด้วยกันก็ไปด้วยกันเลยค่ะ คน ที่ 4 ได้แก่ หมายเลข เลข 2 หลักนะคะ 13 น้องฟ้าใสค่ะ คนที่ 5 นะคะ หมายเลข คนนี้นะ ต้องบอกว่าเดินทางมาไกลที่สุดเลยหมายเลข 16 ค่ะ น้องแอนสาวอุบล คนที่ 6 นะคะ หมายเลข 4 ค่ะ น้องน้ำเพชรค่ะ คนที่ 7 นะคะ หมายเลข 2 หลักเหมือนกัน หมายเลข 12 ค่ะ น้องหนุน คนที่ 8 ตัด เลข 1 ของน้องหนุนออกหมายเลข 2 น้องลูกแก้วค่ะ อีก 2 ที่สุดท้ายนะคะ คนที่ 9 ได้แก่ หมายเลข 14 ค่ะ น้องนิลิน พี่จัดที่ให้หน่อยนะคะ The Little Mermaid ของเรา และ คนที่ 10 คนสุดท้าย หมายเลข 2 หลักค่ะ คนที่ 10 ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข 15 ค่ะ น้องอันปัน หลานย่าโมเดินทางมาจากโคราชนะคะ และครบถ้วนแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องทั้ง 10 คนด้วยค่ะ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนด้วยนะ สู้ๆนะลูกนะ ให้อีกหนึ่งเวทีนี้เป็นเวทีที่เป็นประสบการณ์ให้กับหนูนะคะลูก แล้วเรามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันใหม่ เรามาเติมชั่วโมงบินกันใหม่นะคะ แล้วก็น้องทั้ง 10 คนตรงนี้พี่เบียร์เป็นกำลังใจให้นะคะ หลายคนในนี้ก็ตามเรามาหลายครั้ง หลายคนในนี้ก็เพิ่งมากับเราเป็นครั้งแรกนะคะ 10 คนนี้เดี๋ยวเราให้น้องมาเตรียมตัวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ พรุ่งนี้เนี่ยใน 10 คนนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศเวทีประกวดร้องเพลงเจ๊พาชิมรุ่นเยาวชน ได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดมูลค่า 3,000 บาทกันไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วย ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านนะคะป๋าจ๊อทไวไลท์โชว์พี่อาร์ตรณชัย พี่เอ็มธนวัฒน์ขอบคุณน้องเข้าประกวด ผู้เข้าประกวดทั้ง 18 คน ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณครูเหล่า supporter ของน้องๆผู้เข้าประกวดทุกๆคนเลย